กราบพ่อหลวงห่วงลูกลูกทุกขณะ ดุจพ่อพระร่มโพ ที่โต ใหญ่ พระบิดาฝนเทียมของลูกไทย เจ็ดสิบล้านใจ ไทยทุก ดวง ขอจาคะบังคม บรมศพ นิ่งสงบในวิมานเมืองแมนสวง เหนื่อยมากนักพักเถิดพ่อขออย่าห่วง กราบพ่อหลวงภูมิพล บน วิมาน จะรวมใจร้อยรักสมัครมั่น จะรวมกันสามัคคี ศรีสยาม น้อมมนัส ส่งเสด็จทั่วเขตคาม จะติดตามรอยพระบาททุกชาติไป น้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่ ลูกจะขอทำความดีต่อไม่หวั่นไหว ขอเป็นข้าครองบาท ทุกชาติไป ด้วยดวงใจน้อมจงรักและภักดี น้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัด ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดี และคนไม่ดี ไม่มีใคร ที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมือง มีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ แม่เลียมเอ้ย อยู่กับพ่อขวัญมา ก็ย่างเข้าสู่วัยชรา มาตั้งหลักปักฐาน อยู่ในตำบลนี้ มีลูกมีเต้าสองคน จนลูกโตใหญ่กันมาละ คนโตชื่อรัก คนเล็ก ชื่อเจ้าชาติ แต่ฉันน่ะ อ่อนใจและท้อใจเหลือเกิน ลูกฉันสองคน ช่างมีนิสัยแตกต่างกันมากมายเหลือเกิน
แม่จ๋า
อ้าวรักลูกแม่
แม่ วันนี้ผมจะไปปลูกป่านะแม่ ผมจะนำกล้าไม้ต้นนี้ ไปให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าแม่ ป่าเราเนี่ยจะได้อุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าเนี่ยจะได้ตกต้องตามฤดูกาลนะแม่
ดีมาก แต่รักรักอย่าลืมนะลูกนะ
ครับแม่
ลูกเอากล้าไม้ต้นเดียวไม่ได้ลูกต้องเอาไปให้มันมากๆแล้วไปแบ่งปันให้ชาวบ้านชาวบ้านจะได้ช่วยช่วยกันปลูกป่ายังไงล่ะลูก
ก็ได้จ้ะแม่ถ้าอย่างนั้นเราจะนำกล้าไม้เนี่ยไปให้ชาวบ้านกันเยอะๆเลยนะแม่นะ
จ้าลูก
ผมไปก่อนนะแม่
จ้าลูก ฮ่า รักเอ้ย เจ้านี่มีนิสัย
แม่
ดีเหลือเกินอ้าวชาติอะไรแล้วลูกถืออะไรมา
แม่ ดูสิวันนี้เนี่ยผมแอบไปตัดไม้พยุงมานะแม่
ตัดไม้
ไปร่วมกับคนกลุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเป็นคนในเมือง เป็นนายทุนใหญ่จ้ะแม่
นายทุนอีกแล้วเหรอ
ครับแม่
ชาติ
ชาติ เจ้าทำอย่างนี้ทำผิดกฎหมายรู้ไหมลูก ไม้พยุงเป็นไม้ที่หวงห้าม ทางการเข้าผิดได้ ตัดยังไม่พอยังไปพาคนเมืองมาตัด แม่เหลี่ยม ลูกเราอีกคนหนึ่งก็ปลูกตั้งแต่กล้าน้อยจนเติบใหญ่ อีกคนหนึ่งก็มาตัดซะ
เอา หยุดเถอะพ่อ
จนหมดจนสิ้น
บ่นลูกจังเลย
ถ้าทางการเขารู้เขาจับเอานะ
ฟังนะพ่อพ่อนี่บ่นลูกจังเลยพ่อลืมไปแล้วเหรอ วันพรุ่งนี้ เขาจะมีการ คัดเลือกผู้นำหมู่บ้านเราไงแล้วเราเนี่ยมีลูกสองคนพ่อคิดหรือยังเราจะส่งคนไหนไปพ่อเผื่อลูกเราจะได้เป็นผู้นำหมู่บ้านกับเขาว่าไงล่ะพ่อจ๋า
แม่เลียม เราก็ส่งคนดีไปสิ
ก็ดีทั้งสองคน
คนดีนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไปที่ไหนคนเขาก็ชมก็เชย แล้วยิ่งเป็นหัวหน้าจ่าบ้าน ก็ขอให้แม่เลียมตัดสินใจเถอะ
เอาล่ะ ในเมื่อแม่ตัดสินใจ แต่ลูกทั้งสองจงฟังนะ
ครับแม่
แม่จำมา เป็นพระบรมราชโอวาท ของพ่อหลวง ฟังให้ดีนะลูก
คนดี
ในบ้านเมืองนั้นน่ะ มีทั้งคนดี และคนไม่ดี ไม่มีใคร ที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมือง มีความปกติสุข เรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากว่าการส่งเสริมให้คนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ จำไว้นะลูก
คนที่ดี มีค่า ที่เกิดมา เป็นมนุษย์ ต้องประเสริฐ บริสุทธิ์ งามดังพุทธศิลป์ อันว่าทรง ผู้ทรงศีล คำว่าทรง ผู้ทรงศีล ประดุจพระชิน สี ไทยรู้รัก สามัคคี ล้วนเป็นความดีทั้งสิ้น คำว่าชาติ ศาสนา อีกองค์พระมหากษัตริย์ จงเป็นเกือกทอง รองพระบาท อย่าไปประมาท ดูหมิ่น
จงทำตนละเป็นคนดี จะได้เป็นสี แผ่นดิน
ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ที่แผ่ เพื่อ ให้ ลูกเรือ ความด มีเหตุผล พวกตัดไม้ทำลายป่าไม่ปะปน
ดีลูกต้องตัดไม้ อย่าไปปะปนเพิ่มนะลูก
ขอเป็นคนปลูกป่า ค่าแผ่นดิน